สวัสดีค่ะ อิสราเอล by น้ำฝนนะคะ วันนี้จะมาพูดเรื่องวีซ่าแต่งงานค่ะ การขอวีซ่าติดตามสามี ติดตามแฟน คู่รักที่เราจดทะเบียนสมรสแล้วนะคะ หรือเรียกว่าวีซ่าแต่งงานมาอิสราเอลนั้น ทางอิสราเอลเนี่ยเขาอาจจะอนุมัติวีซ่าให้นะคะเอ่อเบื้องต้นเนี่ยเขาจะให้เหมือนแบบเป็นวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ ก็คือระยะเวลา สาม เดือนค่ะ พอมาถึงแล้วนะคะ มาอยู่ที่อิสราเอลแล้วเกือบจะ สาม เดือนเราก็จะมีคิวนัดไปเปลี่ยนเป็นวีซ่า หก เดือนนะคะ ซึ่ง ตอนทำวีซ่า หก เดือนเนี่ยเราก็จะต้องไปทำประกันสุขภาพด้วยนะคะ ที่นี่เขาบังคับให้ทุกคนทำประกันสุขภาพนะคะ ซึ่งก็เป็นผลดีกับตัวเรานะคะ จากนั้นนะคะ การขอวีซ่า หก เดือนเนี่ยควรจะแจ้งเขาเลยนะคะว่าเราอยากได้วีซ่าที่ทำงานด้วยนะคะ เป็น work permit นะคะ หลังจากนั้นพอใกล้จะครบ หก เดือน เราก็จะต้องไปสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งเป็นวีซ่า หนึ่ง ปีค่ะ แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ก็เป็นวีซ่าปีต่อปีนะคะ บ๊ายบายค่ะ